สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องใต้ฝุ่นเรสซิ่งกันอีกแล้วครับ วันนี้มาพบกับสมาชิกใหม่นะครับ อันนี้กลุ่มสลึมสลือครับ โรงกลึงหรรษาครับเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้เป็นรถของพี่ตั้มนะครับ สมาชิกใหม่ครับ มาดูครับ เหมือนรถของพี่รุนเลยนะ สมัยแรกๆนะพี่รุนนะ อันนี้พี่รุนครับ ทำทำให้พี่ตั้มนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆคันกันก่อนครับ ฝั่งนี้มืดเลยนะ อันนี้ถ่ายข้างบน โรงกลึงเลยครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ ตอนนี้อยู่โรงกลึงหรรษานะครับ อยู่โรงกลึงหรรษาตอนนี้ นี่บรรยากาศโรงกลึงครับผม พี่รุนพี่เอ็มพี่ตั้มครับ ครบแก๊งเลยครับผม ประมาณนี้นี่โรงกลึงครับ อันนี้ได้ถ้วยมาพี่โรงกลึงใช่ไหม อันนี้ไปแข่งที่ไหนมาบ้างพี่เนี่ย โอ้โหถ้วยเต็มไปหมดเลย โอ้โห นะที่สองที่สามมีหมดนะครับ ใช่ป่ะ
ไปเตะบอล
เอาถ้วยเตะบอล <laughs> ว่าสนามเจ้าเทียม <laughs> ประมาณนี้วันนี้พี่รุนเปลี่ยนเปลี่ยนปั๊ม ปั๊มบนนะครับสายสายเบรกนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะ อันนี้มือคลัตช์ก็เปลี่ยนนะพี่ อันนี้พี่ตั้มครับผมพี่ตั้ม
ครับ
ครับสวัสดีครับตั้มพี่ตั้มซื้อรถคันนี้มากี่บาทพี่
ซื้อมาสามหมื่นสองนะ
สามหมื่นสองสภาพนี่เหรอพี่
ไม่ใช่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 
ตอนนี้ทำหมดไปกี่บาทละ
ก็รวมๆสองหมื่นกว่าบาทละ
โอ้สองหมื่นกว่าละ รถคันนี้พี่ลูกลูกลูกอะไรครับ
ใช้ร้อย
ไซร้อยอืมชักชักได้ทำปะ
ไม่ไม่ทำมันเดิมๆขัดลื่นนิดหน่อย
เดิมเดิม อืม คาบูอะไรพี่
ตะบูเหลี่ยม ปากยี่แปดครับ
อืมคาบูเหลี่ยมปากยี่แปด คันนี้โอนเป็นชื่อพี่ตั้มยังครับ
ยังครับยังยัง
อื มยัง วันนี้มาเปลี่ยนอะไรเป็นปั๊มเหรอ
ครับเปลี่ยนปั๊มใหม่แล้วมันเป็นตู้ปลา
อืม
มันไม่ work
อันนี้ปั๊มอะไรพี่
ปั๊มเวฟ
เวฟร้อยสิบไอ
ฮะ
อืมแท้ป่ะ
แพ้ดิ
อืมระดับเสียแล้วแท้ดิโธ่ อันนี้มือคลัตช์ก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใส่ของโซนิก
อ๋อ
นี่ไฮไลท์เลยยุคเก้าศูนย์รู้จักดี
<laughs> อย่าบอกของบอสอะนัดพอส <laughs> นี่ๆอายุเก้าศูนย์รู้ดีครับผม
พอดพอดหาเจอพอดี แต่มันจะนิ่มๆหน่อยอย่าหมุนืมาก
อ ม อันนี้มือสายคลัตช์ของอะไรพี่เนี่ย
เป็นมีเนียม
สายเบรกติดสายคันเร่ง
เขาเร่ง
อ๋อเออ
น่าจะเป็นระฆังทองนะเพราะว่ามันติดมาจาก
สายคลัตช์กำลังทอมกัน
มากับรถ ใช่ติดมากับรถ
อืม
ประกับ ที แซดเอ็ม
อืมเนี่ยประกับ ที แซด เอ็ม นะครับ สามหมื่นนี่ซื้อมา แบบนี้เลยพี่
ไม่ไม่ไม่
สภาพไม่ใช่แบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เลย
อืม
ขี่ยังตูดแกว่งอยู่เลย
อืม
มาจัดใหม่ระบบใหม่
ประมาณ อืม โปรเจกต์ต่อไปจะทำอะไรบ้างพี่
ก็เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไร
มีจานอะอย่างหนึ่งใช่ไหมที่จะเปลี่ยน
ใช่ใช่เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่
อืม
ปั๊มล่างอีกตัวหนึ่ง
อืมมีจานมีปั๊มล่างนะพี่ นี่ออกทริปกับเขายังไง
ยังไม่ได้ไปไหนเลยก็แค่ไปเล่นเทพนครมานั้นคนเดียว
ยังไม่ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ เดิม
เดิมครับเดิมเดิม
ๆอันนี้โครงนี่ทำมาใหม่หรือมาอ๋อทำมาใหม่
ทำไมทำไม ครับ เก็บใหม่
อืมอ๋อตัวลูกยังไม่ได้อุดนะ
ไม่อุดไม่อุด
อืมนี่เดิมๆครับผมของแท้ แช่กันยาวๆเลยใช่ป่ะ
กันเหนียว
อันเนี้ย ขอขอขอฟังเสียงได้ไหมพี่
ได้เดี๋ยว
เสียง
เดี๋ยวให้ช่างเขาจัดการให้
พี่รุนสเตอร์หลังเบอร์อะไรพี่
สามสิบครับ
สเตอร์หน้าพี่
จะหน้าสิบสี่
อืม
โซ่สี่หนึ่งห้า
โอ้โซ่สี่หนึ่งห้าเลยเหรอ
ร้านสเตอร์
ทีมงานในท่อเดิมดิ
อืมเอ้ยโช้คหลังของอะไรพี่
เอ่อ วาย เอส เอส
ใช่เหรอ
มันติดรถมา
ใช่ใช่ป่าวะ
ไม่ใช่ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ วายเอส
ติดเกียร์
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับติดรถมา
ติดรถมาแต่มัน
ของของอะไรเหมือนเหมือนของไอ้ปอนอะ
เออ
มันหนึบดีอันนี้มันก็หนึบอยู่
ถุงเดียว โอ้ เสียเลย
เสียงใสมากครับ ฝั่งนี้มืดเลยนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ พี่รุนรับรับรับจัดสภาพไหมพี่
รับครับ
อืมถ้าติดต่อพี่ติดต่อไง
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เก้าสาม
อ่า
หนึ่งเก้าสองหกแปดเก้าเก้า
อืมพี่
ศูนย์เก้าสามหนึ่งเก้าสองหกแปดเก้าเก้าครับผม
อืมเนี่ยใครใครอยากจัดสภาพ
อยู่บางบอนครับ
อ๋อ
ซอยเอกชัยเจ็ดสิบสี่โรงกลึงหรรษา
อืมใคร
ทีมงานสลึมสลือครับผม
<laughs> ใครอยากจัดสภาพครับ ติดต่อพี่รุนได้นะครับ นี่นี่เขารับจัดสภาพนะครับ ราคากันเองนะ พี่รุนก็จัดมาหลายคันแล้วครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่มีหลายคันเลยนะพี่รุนก็ทำเห็นไหมมีรถป๊อปด้วยใช่ไหมพี่รุนรถป๊อปใช่ปะคันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
แต่พี่รุนก็ทำ
อืม
มานี่ประมาณนี้มีหลายคันครับนี่นี่มีเวฟด้วยครับ พี่รุนใช้เวฟอะคันเนี้ย
รถนี้ไปซิ่ง
เรียบร้อยครับ
อืมเรียบร้อยอันนี้นี่นี่พี่รุนเขาจัดการนะเห็นปะดูดิดูดิเห็นปะ คันนี้เป็นอะไรพี่รุน
เอ่อลูกพังครับผม
อืม นี่พี่รุนก็รับ
ลูกติดพัง
รับทำนะครับ ใครกำลังปั้นรถอยู่หรือใครกำลังจะซ่อมรถนะครับ ติดต่อพี่รุนได้นะครับฝีมือดีนะครับผม นี่นี่นี่มา นี่เว็บ
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าไฟเลี้ยวบังลมอ๋อนี่นี่นี่
ไฟเลี้ยวบังลม แล้วก็มีโครง L ที่ของรถเจ้าสำนักเอง
อืมนี่รถพี่รุนครับผม LS นะครับ
<laughs> กำลัง กำลังจะปั้นใหม่
ไม่ได้ลำนะ กำลังปั้นนะครับเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้เป็น LS พี่รุนเอ้ยเป็น เค อาร์ พี่รุนนะครับผม ซื้อมาใหม่ใช่ไหม
ยังไม่จบนะครับ
กำลังปั้นกำลังปั้นครับผม โอ้
ช่วงนี้จัดทรงอยู่
ครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นี่ บรรยากาศโรงกลึงหรรษานะครับ ใครกำลังปั้นรถอยู่ก็ติดต่อพี่รุนไม่ได้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้พี่เอ็มพี่รุนครบแก๊งเลยครับผม
กำลังมีเวฟ เวฟลูกห้าหกชักสอง
เนี่ยมีเวฟลูกห้าหกจักสองนะครับพี่รุนเพิ่งทำเสร็จไปนะครับ
แอล อี ดี
มาดูบรรยากาศนะครับผม เออประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับผมพี่รุนเขารับปั้นรถนะครับแล้วก็ซ่อมรถนะครับ รถเสโยครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ บรรยากาศบรรยากาศครับผม โอเคครับขอจบคลิปตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใต้ฝุ่นเรสซิ่งไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ